วันนี้เป็นวันที่ 31 ตุลาคม 2521 สำหรับรายการนี้ ก็พ่อให้สัญญาให้ชื่อว่าเป็นมรณะสัญญา คำพูดต่อไปนี้ก็ถือว่าเป็นการคุยกันระหว่างพ่อกับลูก <coughs> ไม่ถือว่าเป็นคำปราศัย หรือว่าไม่ถือว่าเป็นคำสอนสำหรับคนทั่วไป ทั้งนี้ก็เพราะว่าพ่ออยากจะให้ลูกทุกคน ของพ่อที่พยายามศึกษาธรรมะของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ทุกคนก็ทำได้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อก็ขอชมเชย ที่บรรดาลูกของพ่อทุกคน สามารถใช้อตีตังสยานได้ดีมาก อย่างเมื่อวันที่ 28 ตุลาคมที่ไปเชียงใหม่ ไปทอดกฐินที่วัดทุ่งหลวง แล้วกลับมาพักอยู่ที่บ้านของท่านพลท่านพันโท สกลซึ่งเป็นผู้บังคับกองพันกองทหารสัตว์ต่าง พอพ่อถามขึ้นมาก็ปรากฏว่าทุกคนใช้อตีตานได้ทันทีอตีตังสยานได้ทันที สำหรับเรื่องญาณต่างๆนี้ลูกรัก เขาได้ทราบว่าถ้ามีใครเขามาได้ยินเราคุยกัน หรือว่ารับฟังเรื่องนี้บางทีก็จะหาว่าพวกเราอวดอุตริมนุสธรรม ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขาก็แล้วกัน เขาจะหาว่าเราบ้าบ้าบอๆก็ช่างเถอะ อย่าสนใจกับคำพูดของคน ขอลูกทุกคนยังจำว่าเราไม่ใช่เป็นเถรตำราอย่างเดียว หรือว่าไม่ใช่นักแน่ เสือกระดาษอย่างเดียว อย่างท่านสุธรรมเถรสมัยพระพุทธเจ้า ท่านสุธรรมเถรเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก แต่ก็ไม่ปฏิบัติพระธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าถึงธรรมจริงๆปรากฏว่าพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าเถรใบลายเปล่า และในที่สุดท่านสุธรรมเถร ก็อดรนทนไม่ได้ต้องปฏิบัติธรรมะ ในด้านจิตใจในที่สุดท่านก็ได้บรรลุอรหัตผล พอได้อรหัตผลแล้วท่านก็มีความรู้สึกตัวว่าการรู้จากตำรารู้ไม่จริง คือมีความไม่เข้าถึงตำรา สำหรับมรณะสัญญานี้ถ้าพ่อจะเล่าละเอียด ก็จะใช้เวลามากใช้คัดเศษมาก สำหรับในตอนนี้พ่อจะขอคุยแต่เพียงย่อๆให้ฟังเพื่อเป็นการศึกษาของลูก ในช่วงเดือนปลายเดือนกันยายน มาถึงเดือนตุลาคม ปรากฏว่ามรณะสัญญาเกิดกับพ่อ3 ครั้ง คือว่ามรณะสัญญาที่เกิดขึ้นนี่เป็นสัญลักษณ์มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่พ่อสามารถมีทิพยจักขุญาณขึ้นมาเอง พ่อต้องขอพูดว่าเป็นทิพยจักขุญาณที่ขึ้นมาเอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อไม่เข้าใจคำว่าสมถะและวิปัสสนา เป็นแต่เพียงท่านแม่ท่านบอกว่าให้ภาวนาว่าพุทโธ เมื่อภาวนาเล็กน้อยแล้วก็นอนหลับ หลังจากนั้นมาพออายุย่างเข้า7 ปีก็ปรากฏว่ามีทิพยจักขุญาณน้อยๆคือว่าถ้าไปนอนที่ไหนถ้าไปที่ใดคืนแรกจะปรากฏเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมด ว่าบ้านนั้นมีการตายกี่คน แล้วก็ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน อาการตายจะตายด้วยวิธีแบบไหนอาการแบบไหน เขาได้รับความสุขความทุกข์เป็นยังไงในชีวิตที่เขาเป็นมนุษย์อยู่เขาประกอบกรรมทำอะไรบ้าง เป็นนั้นว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังแล้วก็ชี้ช่องจุดทางถึงทรัพย์สินต่างๆบางรายก่อนเขาตายเขาไม่ได้บอกลูกบอกหลานไว้ ว่าเงินมีที่ไหนบ้างทองมีที่ไหนบ้างสมัยนั้นชอบซุกแล้วก็ชอบหมกดิน เพราะว่าไม่ค่อยจะมีธนาคาร นี่เป็นอนุความรู้อย่างนี้เกิดขึ้นพ่อถือว่าเกิดขึ้นมาเอง เพราะว่าพ่อไม่ได้ฝึก มาตอนนี้เราก็ต้องมาคิดให้มีความเข้าใจกันว่าใครเขาเยาว่าอย่างไงก็เป็นเรื่องของเขา เราถือว่ามันเป็นประสบการณ์ของเราก็แล้วกัน แล้วในที่สุดคนที่เขาว่าเรานั่นแหละถ้าเขาปฏิบัติบ้างเขาทำบ้าง เขาก็จะพบกับความจริงที่เรียกว่าของจริงมีอยู่ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นถ้าจะทรงก็ได้ตำราก็รู้สึกว่ายังไกลความจริงมาก แต่เรื่องของเขาก็เรื่องของเขาเรื่องของเราก็เรื่องของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เกิดมาจากอบายภูมิ มาเกิดเป็นคนที่เรียกว่าปทบรมะ เขาจะทรงเพศเป็นฆราวาสทรงเพศเป็นบรรพชิตก็ตาม คนพวกนี้เนี่ยเขาไม่มีความเข้าใจในธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้ศีลก็ไม่บริสุทธิ์ เราจะไปรับฟังเขา สำหรับพวกเนยยะพวกนี้รู้สึกมีความดีพอสมควร แต่ก็ไปพูดเรื่องผลของฌานของญาณพวกนี้เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน จะมีความเข้าใจอยู่สองพวกคืออุคติตัญญูกับวิปติตัญญู คนทั้งสองพวกนี้ถ้าพวกเรื่องพูดเรื่องฌานเรื่องญาณสมาบัติ เขาเข้าใจดีเพราะเขาเป็นคนเอาจริงเป็นคนสั่งสมความดีมามากแล้ว ตอนนี้พ่อขอพูดสมณสัญญาอันสุดท้ายคือถอยหลังเข้าไป เมื่อคืนวันที่ 17 ตุลาคม 2522 ความจริงร่างกายของพ่อดีมาก พ่อลืมบอกไปสมณสัญญาที่เกิด มันจะเป็นสีแดง อยู่ๆก็เห็นสีแดงขึ้นมาถ้าสีแดงมากแสดงว่าป่วยมาก สีแดงน้อยแสดงว่าป่วยน้อยถ้าสีแดงตั้งอยู่ช้าหรือเร็ว ตั้งอยู่ช้าแสดงว่าป่วยนาน ตั้งแวบแล้วก็หายไปแสดงป่วยฉับพลันแล้วก็เร็วหายเร็ว การเห็นสีแดงสามวาระครั้งแรกเห็นสีแดงใหญ่ แต่ว่าเป็นสีแดงเทาๆเหมือนกับสีเลือดหมูแดงไม่มาก ตอนนี้แม่สีมาสั่งให้ฉันยาถ่าย3แก้วซึ่งตามปกติพ่อฉันแก้วเดียวแก้วกินยาก็ถ่ายทั้ง5ครั้ง แต่พอคัดค้านเข้ามาสีก็บอกว่าเวลานี้ลำไส้ก็ดีกระเพาะก็ดีทั้งสองอย่างประสาทไม่ทำงาน <coughs> พ่อก็ลองเชื่อเธอ เมื่อเชื่อแล้วฉันก็ไป3แก้วรู้สึกว่าถ่ายมานิดเดียว เธอสั่งให้ใช้ยาแบบนี้3วันซ้อน พอถึงวันที่3จึงถ่ายเป็นปกติ แล้วก็อาการอย่างนั้นก็หายไป นั่นมันเครียดมาตอนหนึ่งเขาก็ทน แล้วต่อมาวาระที่สองสีแดงก็ปรากฏขึ้นอีกตอนนี้พ่อต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ เมื่อตอนเดินทางเข้ากรุงเทพนี่รู้สึกว่าฉันอะไรไม่ได้มันทำท่าจะอาเจียน น้ำส้มก็ดีน้ำดื่มก็ดีที่ก็ให้มาเป็นประจำเวลาก็ต้องจิบน้อยๆแล้วก็ปล่อย ความจริงขณะที่พ่อเข้ากรุงเทพอาการของพ่อเครียดจัด แต่ว่าบรรดาคนที่เขามานั่งคุยกับพ่อเขาคงไม่รู้ <coughs> เวลานั้นเป็นช่วงที่สีแดงอาการที่สองแสดงพอดี พ่อก็พยายามอดทนทุกอย่างเพื่อธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็รู้สึกว่าถ้าพ่อป่วยนี่มันมีเรื่องคิดอยู่อย่างหนึ่ง คือพ่อจะเอางานเอาการอย่างเดียว แต่คนที่เขามาพูดอะไรกับพ่อที่ไม่เป็นงานเป็นการพ่อจะตัดทันที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพ่อรู้ตัวว่าเวลาตายมันใกล้เข้ามา <coughs> ครั้นเมื่อกลับมาจากกรุงเทพก็ปรากฏสีแดงอีกชิ้นหนึ่ง มันขึ้นมาแดงจัด แล้วก็หายแวบไปทันที พ่อก็มีความรู้สึกว่าสีแดงอันนี้ <coughs> บอกอาการแห่งการป่วยอย่างเฉียบพลัน แต่ว่าลูกอย่าเพิ่งขอลูกเพิ่งทราบว่าสีแดงเนี่ยไม่ได้ทำให้พ่อป่วย เป็นว่าสีแดงมาบอกว่าพ่อจะป่วย มันเป็นสัญญากันตั้งแต่เด็ก เขาบอกไว้แล้วว่าถ้าสีแดงเกิดขึ้นมันจะต้องป่วยแต่ความจริงเมื่อก่อนนี้พ่อเคยใช้อารมณ์อย่างหนึ่ง ว่าพิสูจน์ตัวเองว่าเมื่อไรจะป่วยเมื่อไรจะมีเหตุอะไรขึ้น แล้วเมื่อพ่อทราบ โดยมากพ่อจะดูไว้ก่อน3 ปี <coughs> แล้วพ่อก็หาทางพยายามป้องกันทุกอย่าง แต่ว่าในที่สุดเมื่อถึงเวลามันก็ต้องเป็น ก็ต้องถือว่ากฎของกรรมคือการป่วยก็ดีอาการต่างๆที่มันเกิดสร้างความเร่าร้อนก็ดีมันเป็นกฎของกรรม เวลานี้พ่อก็เลยไม่สนใจ มันจะเป็นยังไงก็ช่างเชิญตามอัธยาศัย หมายความว่าขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมนี่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนนี้พ่อขอเข้าเรื่องตอนที่พ่อป่วยแล้วก็มันต้องตาย ความจริงพูดถึงความตายนี่รู้สึกจะเฟ้อไปในชีวิตของพ่อ และตายมันก็ตายไม่จริง คือมันตายไม่ตายเลยแล้วก็ตายก็กลับ และเรื่องนี้พ่อก็ถือว่ามันเป็นความดีส่วนหนึ่ง ที่ความตายมันเกิดกับพ่อจนชิน จนกระทั่งเวลานี้รู้สึกว่าความตายเป็นของธรรมดา หรือจะพูดกันง่ายๆก็เรียกความตายเป็นของเด็กเล่น <coughs> การทรงอารมณ์ลูกรัก เขียนว่าพ่อมีการทรงอารมณ์ไม่หนัก แต่จิตใจของพ่อในตอนท้ายนี้รู้สึกว่ามันเหนื่อยทุกอย่าง โลกทั้งโลกมันจืดไปหมด หนึ่งลาภ จืด การเสื่อมลาภจืด ยศ อยากได้ยศก็จืด และการไม่ได้ยศก็จืด ความสุขในโลกีวิสัยเกิดขึ้นอารมณ์ใจมันก็จืด ความทุกข์มันเกิดขึ้นจิตมันก็จืด นินทาเกิดขึ้นก็จืด สรรเสริญเกิดขึ้นก็จืด